กระทรวงการคลังนะครับก็เปิดให้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะฮะจากโควิด สิบเก้า
ครับ
ลงทะเบียนนะครับผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยนะครับก็ มีคนลงไปเห็นว่ามีคนลงทะเบียนเข้ามานะครับเมื่อวานเปิดเผยจากคุณลวรณแสงสนิทนะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ครับ
ยอดถึงเมื่อวานนี้นะครับห้าเมษายนลงไปแล้วยี่สิบสี่ล้านสองแสนคนนะ โอ้โห นะครับนี่ฮะแต่ก็มีคนมาแจ้งยกเลิกสละสิทธิ์ไม่เอาไงเออ
อ๋อเขาเขาเปิดให้ยกเลิกได้
เออ
แล้วก็ทิ้งช่องว่า ทิ้งช่องไว้ก็น่าตกใจอ่ะถ้าเราได้ตรวจสอบแล้วคุณมีให้ข้อมูลเท็จเราจะขอดำเนินคดีกับคุณ
เออ เอาเหรอ
<laughs> ใช่เขาเปิดช่องให้ยกเลิกก็ก็เริ่มมีแอบมาหยอดยกเลิกไปเรื่อย
เออ
ยอดยกเลิกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
มายกเลิกไป สองแสนหกหมื่นคนนะครับนี่ฮะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องถามว่ามีคนไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยเหรอเนี่ยตอนนี้
ไม่ไม่
มากน้อยก็ต้องมีหมดนะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีไม่ได้กระทบ
ไม่มีนะ ทั้งประเทศนะนะเอาละแต่เขาก็ต้องเลือกให้นะครับนี่ทีแรกตั้งไว้เท่าไหร่นะสามล้านแล้วคิดว่ารับได้ถึงห้าล้านตอนนี้ลงไปแล้วยี่สิบสี่ล้านครับโอ้โหแต่ว่าข่าวดีนะครับก็คือว่าจะมีการทยอยให้ เงิน ห้าพัน เนี่ยนะครับเดือนแรกนะครับก็ให้สามเดือนใช่ไหม
ครับ
เดือนแรกนะครับแปด เดือนแรกวันวันที่แปดเมษายนนี้เป็นวันแรกที่จะโอนเงินเข้าเลย
ใช่ครับ
นี่ครับแล้วก็ผู้เดือดร้อนชุดแรกก็จะประมาณ สองแสน คน
ครับ
นะครับก็รอรับเขาเรียกว่า เอส เอ็ม เอส จะรู้แล้วล่ะว่าเราได้
อ่าจะส่งส่งสัญญาณมาแล้วส่งสัญญาณมาแล้วว่าคุณจะได้นะ
อ่า นี่ครับล็อตแรกๆก็จะเป็นพวกคนขายลอตเตอรี่นะครับพี่แท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับมัคคุเทศก์พวกนี้เขาจะได้ก่อนเพราะว่าอันนี้ชัดเจนมากนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ นะครับส่วนอันหนึ่งก็จะทยอยตามมาก็แล้วกันนะครับ
แต่แต่แต่ที่จะ
พี่มีมาตรการอะไรอีกฮะช่วยเหลือ
ที่แต่ที่จะมีบ่นๆไงก็คือคนขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาบอกอะไรเดือดร้อนงวดเดียวต้องช่วยเขาเหรอ
ครับ อ่ะเหรอ
<laughs> ใช่ก็จะมีบ่นกันนะ
แม่
อ๋อมันมาตรการช่วยเหลือก็มีมีก็มีเรื่องของการประปา
ครับ
อ่าค้างถ้าพวกหอพักโรงแรม ธุรกิจใหญ่ๆที่ใช้น้ำเยอะเนี่ย
อืม
สามารถ ค้างจ่ายได้ ค้างจ่ายค้างจ่ายสามเดือนได้นะครับ
ครับ
โดยไม่ตัดแล้วก็ให้ผ่อนชำระได้โดยไม่คิดดอกเบี้ย
นี่ เออ
ส่วน แล้วก็จะลดให้สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหมือนกับค่าไฟก็
นี่ฮะเรื่องเกี่ยวกับมาตรการความเดือดร้อนเนี่ยนะมีคนโทรศัพท์มาถามมาคุยผมเยอะมากมาร้องเรียนอะนะครับ
ครับ
มีเจ้าหนึ่งบอกว่าเป็นกลุ่มคนค้าขายในสยามสแควร์มันเป็นที่ของจุฬาลงกรณ์
อ๋ออ๋อใช่ใช่
เงียบฮะเงียบเป็นเป่าสากเลยอะไม่มีคนเดินเพราะว่าแน่นอนนะร้านรวงมันปิดแต่บางร้านเขาก็เปิดอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต้องถูกสั่งปิดเนี่ยนะฮะ ก็ขอร้องนะครับให้ทางจุฬาเนี่ยลดค่าเช่าหรืองดเว้นค่าเช่านะครับอันเนี้ยผมมองว่ายังพอคุยได้เพราะว่าเป็นหน่วยงานรัฐนะครับหรืออย่างว่าอย่างบางห้างใหญ่ๆเนี่ยสมมติอย่างมาบุญครองเนี่ยนะฮะเขาก็คงงดเว้นให้นะครับเพราะว่ามันขายไม่ได้นี่ฮะถูกปิดใช่ไหมร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือพวกนั้นเยอะมาก
ใช่ครับ โอ้โหใช่ใช่
เออเสื้อผ้าเนี่ยไม่ถือว่าเป็นสินค้าจำเป็นเนี่ยปิดหมด
เขา อ่ากั้นไว้เลยห้ามเดินเข้าไป
เออ อันเนี้ย เขาอาจจะคุยกันได้งดเว้นนะแต่บางอันเนี่ยที่ไม่รู้จะไปคุยกับใครนะเช่นบางร้านขายของเนี่ยร้านขายอะไรอาหารขายข้าวต้มที่ต้องเช่าที่เขาอยู่เนี่ยฮะ เจ้าของที่ก็เป็นเอกชนธรรมดาคุณป้าเจอาซิม อาเฮียอะไรพวกเนี้ยอันนี้ คือเขาก็มองว่าเอ๊ะจะมีใครไปช่วยเขาได้ไหมนะครับว่า จะของงดเว้นนะค่าเช่าหรือว่าลดครึ่งหนึ่งหรืออะไรก็ตามแต่นะเพราะว่ามันไม่เข้าข่ายไง นะไม่ใช่ผู้ประกอบการรายใหญ่ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่หน่วยงานของรัฐไม่รู้จะคุยใครจะไปคุยกับเฮียเฮียบอกเอ้ยไม่ลด <laughs> จะทำไง
ไม่มีทางลดครับเพราะผม จากการติดตามในโลกโซเชียลส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่า ไม่ลดเลยมันต้องรัฐบาลเนี่ยแหละไปคุย
ใช่ต้องเป็น
ไปคุยให้
หรือว่าออกมาตรการเลย
ใช่ใช่
ออกมาตรการเลยว่าร้านค้าหรือประกอบการรายใดที่ต้องเช่าที่เอกชน
อ่าปิดหนึ่งเดือนขึ้นไปขายไม่ได้เลยคุณต้องลดให้เขารัฐบาลต้องไปคุย
เออก็มันไม่มีคนไม่มีเงินจะซื้อกันนะแล้วจะ
ให้ไปเจรจาเองไม่มีทางครับ
นะ เออเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องฝากไว้แล้วกันนะครับ